เฮ้ยดูรถให้กันหน่อยได้คันขาวไม่เป็นไรคันขาวออกได้
อ้าว
ไม่แต่ทำไมพี่กันต้องจอดแบบประชันหนูขนาดนี้
ไอพี่กิ๊กคะอันนี้รอยอะไรอะคะ
อ่าอันนี้เขาถ่ายวิดีโออยู่ปะ
ใช่ค่ะ
เออคุณไปทำอะไรมาเมื่อคืนนี้ทำไมมี คราบอะไรเนี่ย
คือ พอดีต้องไอ้นี่พอดี
อะไรฮะ
หมา
หมา
หมามันฉี่ใส่มันฉี่มันฉี่ใส่
ฉี่สูงมากเลยอะ
ไม่ล้างรถแล้วมันเป็นคราบ
หมาหมา
สำหรับงวดนี้นะฮะใครกำลังหาเลขอยู่นะครับคุณกันนภัทรนะฮะของเราได้ออกรถใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะครับชื่อว่าบุญชู จะพาคุณร่ำรวยนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เก้าเก้าเก้า ผมให้เลย
อันเก่ามันอะไรนะ
ให้ว่าถูก
จำไม่ได้ต้องตามนะทีนี้ วันนี้ต้องตามนะ
แม่หยาบคายไม่ได้ด้วย ผมให้วิ่งเก้าเลย
ไม่น่าใช่นะพ่อ
ต้องเล่นเลขเก่า เลขก่อนจะเปลี่ยนเป็นอันเนี้ย
และก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นอะไร
อ้าวโหทาง action ได้เลยเกาะโปรถนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขางอนอีกอ่ะเดี๋ยวแหมเพิ่งทำมาใหม่เอาหัวเข็มขัดไปขูด <laughs> เดี๋ยวจะซวยนะฮะเพราะว่านี่โอ้โห
ไอ้ฝ่ายถอยวีออสอันนี้ก่อนครับ
วีออส
วีออสอะไร โอ้ยโดนบูลลี่อะลูก
ก็แค่ผ่านไปแค่สองสามปีเองเป็นวีออสซะละ
วีออส
แย่มากพี่กันดูการจอดรถของพี่ก็คือแย่แล้ว
เออทำไมไม่จอดไปทางเดียวกันน่ะ
อยากให้มันได้แบบ
ทำไมต้องประชันกันเลย
จุ๊บกันไงให้มันจุ๊บกัน
คือเมื่อเช้าเนี่ยคือถ้าพี่ไม่กันแบบไอ้กันพอแล้ว
เออ
โอ้โหน่าจะชนนี่
ไปละ หมดไปละ
ไม่เพราะว่าการชนผมแข็งแรง เป็นตัวใหม่ของแบบวัยรุ่น
แต่พี่ไม่มีที่เสียบการ์ด
อันนี้คือพระเอกนางเอกเรานะฮะ
เฮ้ยของหนูมีที่เสียบการ์ดเหรอ
ใช่หนูมีที่เสียบการ์ด
ตรงไหนวะ
พี่ไม่รู้ซะแล้วอ่ะ
นี่บอกถึงนิสัยเลยนะการมีรถเนี่ย
ว่าทำไมอ่ะ ทำไมอะคะยังไง
อันนี้ขาวอันนั้นดำ
อุ้ย
มันมีที่เสียบ
เอาแล้วเราจะไปถือวิสาสะเปิดรถน้องเขาได้ยังไงน้องเขาไม่ชิน
คือเราเราดู เราดูภายในรถเรารู้นิสัยคนคนขับรถเลยครับเจ้าของรถ
เป็นยังไงคะอันนี้เพิ่งไปล้างมา
อันนี้ดูเขาเป็นคนมีแบบแผนนะฮะมีมีระเบียบมีมี
อ่ะเดี๋ยวดูรถผมก่อน
มีการจัดการมีการจัดการที่ดี
อ่ะ
ทำไม
มาดูรถนภัทร
นะครับ
ดูรถผมนี่
นะฮะ
เปิดท้ายก่อน
มีวินัย นะครับ
มีวินัยอันนั้นคือมีวินัย
มีวินัยอันเดี๋ยวดูอันนี้
อันนี้ปุ๊บ
ครับคุณเปิดเปิดท้ายรถ
นี่ดูการเปิด
ไหนทำไมรถกันทำไม
เฮ้ยเปิดงี้หรอ
โอ้
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
อันนี้รู้เลยว่า
ลูก
ไม่เป็นหลักแหล่ง
<laughs>
อันนี้รู้เลยว่าค่ำไหนนอนนั่น
เดี๋ยวนอน
ค่ำไหนนอนนั่น
ไม่ไปฟิตเนส
เดี๋ยวนอนคอนโด
สมบัติเยอะมาก
ฟิตเนสบ่อย
บ้างนอนบ้านบ้าง
ค่ำไหนนอนนั่นดูดีๆ
ฟิตเนสฟิตเนสฟิตเนส
ดึงมาอาจจะเจอบาร์
เฮ้ย
จะเจอบลา
มีหรือเปล่า
เดี๋ยว
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยรองเท้าส้น
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สูงป่ะ
นี่เรื่อง
นี่ชุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
นู่นนู่นนู่นไอ้ทุก
กีฬานี่ไปออกกำลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กองกองกองนู่น
กาย
เฮ้ยอ๋อสปอร์ต
เฮ้ยในกล่อง
ฟิตเนส
แมนสปอร์ตแมน
อะไรเอ้ยอะไรอะไรอะไรสีชมพูอยู่ข้างในกระเป๋าอ่ะ
นี่เท้าวิ่ง
นี่นะอะไรสีชมพูเนี่ยของใคร
มีอะไรสีชมพูอ่ะ
ของผู้หญิงคนไหน
เฮ้ยแม่งเลี้ยงลิงด้วยว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เท้าบอลเท้าบอล
การพี่แนะนำ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของผู้หญิงนะ
พี่แนะนำถ้าจะใส่กางเกงในเนี่ยนะควรจะเป็นสีดำ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
สีขาวมันซักยาก
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไหนรถไหนรถ น่าสวยจริงๆ ตื่นเต้นครับรถสวยโอ้
น้อง น้องรับรับซักรีดป่ะ
มีมีทิชชู่ในรถด้วยค่ะ
มีที่ช่วยแล้วไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
รถรถมีที่ช่วย
รถ
หนู
แล้วทำไม
ทุกคันต้องมีป่ะ
เป็นคนสะอาดดี
อ๋อ
ไม่ไม่หนู
อ๋อ
อ๋อ
ไม่มีไงคะ
ไม่ทำไมไม่มี
หนูไม่มีเก็บไว้
ไม่แต่ผมไม่มีช่องเสียบบัตรแบบสมายอ่ะ
เฮ้ยรุ่นเก่ากว่าหรือเปล่า
ใช่พี่ไม่มีของหนูหนูต้องมี
เฮ้ย มันต้องเมมในการ์ด
ไม่พี่การยังไม่เป็นโฉมใหม่ไงใช่ปะ
เฮ้ยแต่ก็สะอาดอยู่นะ
นี่ดูจอ
รถลูกอ่ะ
จอผมนี่เป็นจอแบบยาวนะครับ
โอ้โห
ไหน
โอ
คุณเข้าไปดู
้
เข้าไปดูครับ
โห
เอาของหนูมันก็
เออ
ของรู้เป็นจอแค่นี้ พี่เอาเอาเอาด้ามมาเย็บต่อให้
แต่ถุงผ้าไม่ได้นะเราขับรถระดับสี่ห้าล้านเนี่ย
โอ้นี่
มาเพิ่งมากองถ่าย
มามาถือถุงผ้าอย่างเงี้ย
เขารักโลก
เราต้องเฮอร์เมส
อ๋อของพี่มันเป็นทัชแพดแบบนี้ใช่ไหม
เฮิม
เอาล่ะ คุยกันเสร็จยัง ทุกคนเขารออยู่เนี่ย
เสร็จแล้วครับ
อ่ะ อา TikTok เนี่ยมุมเนี้ยสวย